วันนี้โซแซ่แต่ได้ของหวานมาฮิวใจ หลงใหลหวานเย็น ที่เด็ดของร้านนี้อยู่ที่น้ำกะทิเลย ทับทิมกรอบทำเอง ลอดช่องทรงเครื่อง ข้าวเหนียวดำนุ่มๆ ลอดช่องแตงไทย น้ำลำไยเข้มข้นเกล็ดหิมะเนื้อลำไยอย่างเยอะ บัวลอยไข่หวานน้ำกะทิ บัวลอยหลากสีต้มเม็ดเล็ก พร้อมกับไข่หวานราดด้วยน้ำกะทิหอมหวน รวมมิตรสัมผัสหลากหลาย เข้าถึง feel ขนมโบราณหวานเย็นแบบเดิมงาดำราดชาไทย เป็นขนมงาดำฟิวชั่นแบบใหม่ที่ไม่เคยลองเหมือนกัดไปแล้วไส้งาดำทะลักบิงซูโอริโอ เอาใจสายหวานวัยรุ่นน้ำแข็งใสละเอียด เม็ดเยลลี่หวานมัน โอ้โห สวรรค์โดยแท้
เกล็ดหิมะบิงซูหวานหวานนะครับ กับแครกเกอร์คุกกี้โอริโอแบบช็อกโกแลตเนี่ยมันเข้ากันสุดๆเลย
อยู่ตรงบางแคหนองใหญ่ จอดรถได้มากกว่า ยี่สิบ คันเลย สามารถกดได้ในแอป Delivery ทั่วไปด้วย
พิกัดอยู่ในแคปชั่น